ตัวเองด้วยครับผม โอ้ขอบคุณนะโอ้ขอบคุณครับผมขอบคุณนะ ขอบคุณนะขอบคุณนะ ขอบคุณทุกๆคนมากขอดื่มน้ำสักหน่อยนะฮะ เดี๋ยวนะฮะ ขอ มาถึงที่นี่ตะกี้เห็นน้องๆฝั่งนี้เต้นนะ ถูกใจพี่มากถูกใจพี่มาก โดยเดี๋ยวโดยเฉพาะน้องๆกลุ่มนี้เนี่ยเสื้อเขียวเสื้อลายทางนี้ เมื่อก่อนตอนสมัยผม วัยรุ่นเท่าๆน้องเขานะฮะ ก็เต้นแบบนี้แหละอยากรู้ใช่ไหมเขาเต้นยังไงเขาเต้นอย่างนี้ มันใช่อ่ะมันใช่ผมเชื่อว่าทุกคนเคยเต้นแบบนี้มาก่อนนะฮะมันก่อนที่จะมีสเต็ปแบบนี้ได้นะโอ้โห มันก็มาจากอย่างนี้แหละน้องฝึกไว้เยอะๆนะฮะโอเคไหมเพลงต่อไปก็เต้นได้นะฮะแบบเนี้ย เมื่อก่อนผมก็มีแฟนเต้นแบบนี้นะฮะนะ เพลงต่อไปเนี่ยถ้าใครช่วยผมร้องดังๆนะ มีรางวัลให้ด้วยโอเคไหม เอาอันนี้พูดจริงๆอันนี้พูดจริงๆใครร้องเสียงดังเดี๋ยวมีรางวัลให้ โอเคไหม ร้องด้วยนะ รู้จักเพลงนี้ไหมฮะของ Big Ass ยัง นะจ๊ะแง่ ที่นี่เป็น แฟชั่นใหม่นะฮะเป็นน้องคนนี้สวยนะแต่ว่าไว้ผมยาวผิดที่หรือเปล่าจ๊ะ แม่อาหารไม่มองคนอื่นพี่ล้อเล่นพี่ล้อเล่นเอาเป็นว่าเพลงนี้นะ ใครรู้จักลองมาเทสกันก่อนรอบหนึ่งโอเคไหม โอเคนะ1 2 3อย่างน้อยฉันเคยได้รักเธอ รักโดยการไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น เสียงดังอีก ได้เข้าใจ ว่าทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆร้องได้ช่วยกันร้องนะ